สลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ มีมีดตัวใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ มีดขนาดปานกลางนะครับ จะเล็กกว่า ตราสองจอกนะครับ จะเล็กกว่ามีดเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ จะ ใบมีดจะยาวจะใหญ่กว่านะครับ กับด้ามจะยาวกว่านะครับ กับมีด 992 นะครับ มีดตัวนี้นะครับเป็นเหล็ก กล้านะครับ เป็นเหล็กกล้า ใบมีดจะมีความหนาเยอะนะครับ การแต่งนะครับก็ แข็งมากนะครับ แข็งเหนียว กว่าจะแต่งได้นะครับ ก็ เกือบ 2 ชั่วโมงนะครับ ผมก็เลยไม่ทำคลิปนะครับให้ดู เพราะว่ามันนานนะครับ ผมจะแนะนำวิธี ลับแล้วก็วิธีแต่งให้นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ก็มานะครับ ผมก็ได้กรีด ไปนะครับ เกือบครึ่ง เกือบหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะรีวิวให้ดูนะครับ นี่นะครับ มัน ทำอย่างนี้นะครับ ก็ดังดีนะครับ เหล็กจะมีความกล้านะครับ เนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ มันจะดูดเหล็กเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เห็นไหม เนี่ยมันจะดูดเลย เดี๋ยวผมจะหยุดมันก่อนนะครับ หยุดมัน หยุด เดี๋ยวผมจะแตะให้ดู นะครับ นี่ยังไม่โดนนะครับยังนี่ เดี๋ยวผมจะหยุด เหล็กลวดที่ผูกต้นยางก่อน ดูนะครับ นี่ยังไม่แตะนะครับ เนี่ยมันจะดูดนะครับ นี่มันดูดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะดูดลงทางด้านล่างให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันจะวิ่งมาหา มีดเลยนะครับ คมตลอดนะครับ เหล็กตัวนี้ ฝั่งนี้จะไม่ค่อยดูดเท่าไหร่นะครับ ดูดเหมือนกันนะครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ ท่อนที่เป็นใบมีดนะครับ ช่วงต่อจะอยู่ตรงนี้นะครับ ความคมนะครับหายห่วงนะครับ แล้ว ก็ไม่เป็นฟันปลาด้วยนะครับไม่เป็นฟันปลา คม ตลอดนะครับตลอดรอยกรีดตลอดการกรีดเลย จะไปเทียบกับ มีดตราสองจอกกับ ตราพญางูดำไม่ได้นะครับ มีดตราพญางูดำก็เป็นเหล็กกล้านะครับแต่นี่ รูปทรงมันคนละทรงกันนะครับมันเป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ เทียบกับ ความคมเทียบกับ ตราพญางูดำได้นะ กับตราสองจอกจะเทียบกันไม่ได้นะครับ เพราะว่า นี่ตราสองจอกเป็นเหล็กใบกบนะครับ นี่นะครับ ถ้าเปลือกบางๆก็จะกรีด ซอยได้ดีมากนะครับ จะ เหมาะกับยางอ่อนนะครับ ยางอ่อนยางเพิ่งเปิดหน้าใหม่ ยางที่เปลือกบางๆนะครับ ส่วนที่เปลือก อายุยาง 15 ปีขึ้นไปก็กรีดได้นะครับยางกรีดซ้ำหน้าก็จะกรีดได้ดีมีดตัวนี้นะครับ แล้ว มีดตัวนี้ก็กินลึกนะครับกิน ได้ชิดเนื้อเยื่อเจริญมากนะครับ ยางก็เลย ออกดี มีดถ้าคมนะครับหน้ายางจะไม่ช้ำนะครับ แล้วน้ำยางก็จะ ออก นะครับ ก็ ซอยได้ดีนะครับ เปลือกก็ บางด้วย นะครับเปลือก ประมาณ1 มิลนะครับไม่ถึง2 มิล หน้าโค้งนะครับโค้งเข้าทางด้านในนะครับ นะครับ การซอยก็ซอยได้ดีด้วยนะครับ ซอยกระตุกมา ซอยพร้อมๆกับการกระตุกมีดนะครับ หน้าสูงสูง ก็สบายนะครับ ด้ามจะยาวกว่า992นะครับ ผมกะว่าจะตัดด้ามออกอีก เพราะว่าหน้าต่ำมันด้ามยาวเกินแล้วนะ มันค้ำนะครับ ค้ำดิน เดี๋ยวมัน กระตุก ไม่ค่อยคล่องนะครับ ด้ามช่วงด้ามยาวนะครับคอตรงนี้ยาวแล้วนะครับ คอยาวแล้วแต่ว่าด้าม มันยาวอีก ที่จริงด้ามน่าจะอยู่ประมาณนี้ก็พอนะครับ จะกรีดได้ดีมากเลยนะครับถ้าอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมต้องลอง ตัดก่อนนะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่สั่งซื้อจากทางร้านอุดมทองไปนะครับก็อย่าเพิ่งตัดก่อนนะครับให้ผม ลองก่อน เดี๋ยวพอตัดแล้วมันจะต่อไม่ได้นะครับ นี่หน้าโค้ง น้ำยางไหลแบบ เหมือนท่อประปาแตกนะครับ บอกได้เลยว่าคมมากๆ ถ้ามีดไม่คมผมก็ไม่กล้าแนะนำนะครับ อันนี้ ก็ รีวิวให้ดูนะครับ ก็กรีด สวยงาม เปลือกนะครับดูนะครับ หน้าก็เรียบนะครับ มัน ไม่กี่มีอาการ กรีดแล้วมันสะดุดนะครับ ยิ่งหน้าเสมอนะครับหน้าเสมออย่างต้น ความโตประมาณวัดรอบต้นนะครับ50 เซนติเมตรนะครับ นะครับ ดู ต้นที่ วัดรอบต้นนะครับได้ ประมาณ50 เซนติเมตรนะครับเปลือกจะมีความหนา ก็ กรีดสำหรับยางอ่อนเพิ่งเปิดหน้าใหม่นะครับ กรีดได้สบาย ยางที่เปลือกหนาก็ กรีดได้นะครับแต่ร่องกรีดมันจะแคบลง ก็ไม่มีปัญหานะ ถือว่า นะครับ มีดถ้า เรากรีดแล้วนะครับมันเข้ากับรอยกรีด มีดเล่มก่อนที่เรากรีดอยู่นะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ ถ้ามันไม่ เข้าร่อง กรีด ที่เราเคยกรีดนะครับ มันเข้ากันไม่ได้มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ มันหน้ามันจะไม่สวยเหมือนเดิมนะครับ แต่ ตัวนี้99สิงห์นะครับ ก็เข้ากับรอยกรีดรอยเดิมนะครับ รอย99มีดถ้าไม่คมจะ จับ มีดแล้วซอย มือเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่า ถ้ายางเปลือกแข็งเราจะซอยไม่ได้นะครับ มือซ้ายแค่ประคองแค่นั้นเองนะครับ นะครับ มือขวาเป็นการซอยกระตุกมาพร้อมๆกัน ต้นนี้ เปลือกมันบางนะครับไม่ค่อยเนื้อเยื่อมันบางเนื้อเยื่อเจริญต้นยางไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับต้นนี้ เนี่ยผมไปเปิดหน้าสูงด้วย ต้นนี้นะครับ ยางเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ยางวัดรอบต้นได้50 เซนติเมตรนะครับ ก็ เปลือกก็จะพอๆกันนะครับ ไม่ว่า ยางแปลงไหนนะครับ ถ้าเปลือกยิ่งเปลือกบางๆเราจะยิ่งซอยได้ดี มาดูต้นที่เปลือก มีความหนาบ้างนะครับ ต้องดูกัน ยาวๆนะครับการตัดสินใจที่จะซื้อมีดสักครั้งหนึ่งนะครับ บางคนถามอย่างเดียวนะครับเปรียบเทียบอย่างเดียวไม่ดูรีวิวเลย ผมอยากให้ดูรีวิวก่อนนะครับ นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ตอนนี้ เปลือกหนาขึ้นนะครับ มาดูต้นนี้กันบ้างนะครับ ลอง กรีดทับหน้าดูนะครับ กรีดทับหน้าก็ สวยเรียบนะครับ กิน อยากจะไปดูรอยเก่านะครับต้องดูรอยใหม่นะครับ กินเรียบดีนะครับ จะสะดุดบ้างก็ตรงนี้นะครับมันยังไม่เข้ามีดมันยังใหม่นะครับ ครับก็ จะให้มันกินลึกกินตื้นยังไงก็ แต่งนะครับ แต่ความคมนะครับหายห่วงเลยนะครับดู ที่เปลือก มีความหนานะครับ กรีดก็ ม้วนมาเลยนะครับดู น้ำยางก็ ไหลตลอดรอยกรีดนะครับดูพอจิกหน้ายางเกือบ จะซอยไม่ทันนะครับน้ำยางมันไหลออก บาง ต้นมันจะ ไม่ค่อย ไหลนะครับถ้ามีด ไม่คมจริงๆถึงยางจะออกถ้ามีดไม่คมน้ำยางก็ออกไม่ดีนะครับ หน้าสูงนะครับกรีดมือเดียว แล้วก็ซอย ได้ดีมากๆนะครับ ผมว่าเป็นมีดที่ ผมชอบอีกรุ่นหนึ่งนะครับรูปทรงมันก็ กรีดง่าย นะครับ แล้วหน้ายางไม่ช้ำด้วยนะครับถ้า มีดมันคมดีนะครับ ต้นที่หน้าเสมอก็จะกรีดง่ายนะครับ กินเสมอเรียบดีนะครับ เอียงมีดเข้าทางด้านในก็กินเปลือก อ่อนนะครับ เอียงมีดนิดหนึ่งนะครับเมื่อต้นเมื่อกี้ไม่ได้เอียงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานคอมเมนต์ก็ไม่ได้ตอบนะครับ ก็ คลิปก็ไม่ได้ลงนะครับเมื่อวาน ไปตัดหญ้าให้สวนยางของ บางบีหนึ่งนะครับก็เลย เหนื่อยนะครับไม่ได้พักนะครับ มีดถ้ามันคมมันจะกรีดง่ายนะครับ นะครับจะ กรีด ให้ มันไปทางใดก็ได้นะครับจะเอียงหรือจะไม่เอียงมีดก็ได้ ครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ นะครับมีด 99ตราสิงห์นะครับ ตัวสิงห์จะเล็กนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ กะ สิงห์99นะครับ หรือ99สิงห์นี่นะ สวยนะครับมีดก็ เหมือนกับ99แต่มันยาวกว่านะครับแล้วก็ใบมีดมัน ใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาทุกท่านนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ